สวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีดิ
อ๋อสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
เออ วันนี้พวกเราก็อยู่ที่ไหน
ม่อนแจ่ม
ม่อนแจ่มคือที่ไหน
แม่ฮ่องสอน
แม่สอนเหรอ
แม่ริม
อ๋อลืม
แม่เล็ด
เฮ้ย
แม่ริมถูกแล้ว
อ๋อ
<coughs>
ก็ไบอัน Mark
ครับ
จะมาร้องเพลงลอยกระทงครับ
เฮ้ย วันเกิด
เอ้ย
เฮ้ย
ปีใหม่
เฮ้ย
เอ้ย ถูกแล้ว
ถูกถูกแล้วเหรอ
คริสต์มาส
อะไรเนี่ย ไอ้ยคริสต์มาสเหรอ
คริสต์มาส
อ๋อเหรอ โอเค ร้องเลยครับ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin.
ใช่
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
And Happy New Year
แปลด้วยอะแปลด้วย
ก็ขอมีความสุขวันคริสต์มาสนะฮะ
อันนี้คิดมากแล้วเหรอ
แค่นั้นเหรอ <laughs> ทั้งหมดนี่ที่ร้องมาแค่นั้น
สงสารบ้างไม่สบาย
อ๋อไม่สบายครับ
เป็นไรครับ เป็นโรคไต
ปัญญาอ่อนพอเหอะ